สวัสดีครับ อ้นครับ รถบ้านโลมาน้อย ให้ดูภายในคันนี้กันก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะไปดูกันให้ครบถ้วนเลยว่าเจ้า Camry 2.4V คันนี้ มีชนเบาชนหนัก พลิกคว่ำคว่ำตายห่าเหวอะไรหรือเปล่า แต่ขออนุญาตเริ่มจากอะไรครับ เริ่มจากภายในก่อนครับ เชิญครับ ม่านไฟฟ้า ด้านหลัง สภาพเบาะหลัง นะครับ สภาพม่านต่างๆ จะบอกว่าคันนี้เนียบครับ เนียบครับ เบาะหลังแทบไม่เคยนั่งเลยครับ ไม่มีทรุดไม่มีอะไรเลยครับ และครับ และอีก2จุดนะครับ ที่เป็นประเด็นสำคัญเลยเวลาผมเลือกซื้อรถเนี่ย นี่ครับ book service ต่างๆต้องครบถ้วนครับ เพราะถ้าไม่มี book service ผมก็กลัวเหมือนกันเวลารับซื้อว่า เจ้าของมันจะโกงไมกรอไมอะไรมาหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ พูดตรงๆสังคมไทยบางทีอยู่ยากครับเราก็ต้องเลือกของดีมาขายครับ นะครับกุญแจครบ2ดอก นะจ๊ะ เนี่ยรหัสอิโมยังอยู่เลยเนี่ยครับ41348นะคันนี้เป็นปี08แท้ๆนะครับตัว V ตัวท็อปสุดนะครับ 2.4V นะจ๊ะไม่ใช่ไฮบริดนะคันนี้ 2.4V ปี08นะครับไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปถึงเต็นท์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะจอดเปิดให้ดูเลยนะจ๊ะตอนนี้เอาภายในกันก่อน คันนี้นะครับตั้งราคา 335,000 บาทเน็ตเน็ตนะจ๊ะ เต็นท์รถชื่อรถบ้านโลมาน้อย อยู่มีนบุรีกรุงเทพ ใกล้ถึงแล้วครับ ถ่ายตรงไหนดีวะร้อนหรือไม่ร้อนดีเอาไม่ร้อนดีกว่าอ่ะ นี่ครับถึงแล้วเร็วจังเลย มา ขออนุญาตเริ่มจากด้านหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ เชิญครับ เชิญครับ ปะเชิญหน้ารถครับ นี่ก็ได้จะได้ไม่เสียเวลานี่อย่างนี้ ขอโทษทีจะได้ไม่เสียเวลา เมื่อกี้ ช่างภาพอยู่ด้านหลังจะถ่ายเบาะตนเองนั่งก็คงไม่ถนัด ดูเลยครับ ทุกอย่าง no fake นะครับ no app นะครับ เดิมๆดิบๆให้เห็นเลยครับ แอร์หลังใช้งานปกติครับ นี่ครับมงม่านต่างๆใช้งานปกตินะจ๊ะมาดูกันนะนี่ขออนุญาต นี่ครับ เดิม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  ไปดูกันต่อไปดูด้านหน้าไปดูเบาะไอ้เบาะกัน จะบอกว่าสีเนี้ยดูแลง่ายมาก มาต่อครับ ต่อครับ ถ่ายภายในตามสบายครับ book service ครบหมดครับ ครบถ้วน เดี๋ยวขออนุญาตนะนี่ขออนุญาตตรงนี้ครับมงม่านทางนี้ครับ ดูนี่นะ อุ๊ย อุ๊ยแดดหมดแล้วปิดม่าน อุ๊ยแดดร้อนจังเลย ขึ้นมานะจ๊ะ มาดูย้ำอีกที book service ต่างๆครบหมดถ้วน ครบถ้วนทั้งหมดนะจ๊ะ กรอไม่อะไรหาเหวอะไรไม่มีมาดูกันต่อ นี่ครับ สนิท ไปต่อ ไปด้านหน้าเลยไป กุญแจอยู่นี่มันจะมีเสียงร้อง ดูครับ นะครับ ไม่มีโดนจิ้มโดนทิ่มโดนกระแทกครับเดิมๆครับ เดิมๆครับ ฟองฟุ้งต่างๆเดิมๆครับ นี่ครับนี่ครับไปดูซ้ายด้วยครับ ดูซ้ายด้วยครับ นี่ครับ นี่เลย ดูเลยครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะจ๊ะ คันนี้ปี 08 แท้ๆจนถึงปัจจุบันก็คือ ปัจจุบันเราคือปี 2020 ถูกไหม รถคันนี้อายุ 12 ขวบ เพราะคันนี้ปี 08 รถอายุ 12 ขวบ ไม่แท้ๆครับ 280,000 โล บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่เยอะหรือเปล่า ใช่ครับไม่เยอะครับ ผมมีบางคันอะไม่ 7,000 ผมมีไม่ 50,000 ผมมีไม่ 70,000 ผมมีต่างๆ แต่ทุกคันสบายใจได้ครับมี book service ต่างๆทุกคันมาดูต่อข้างขวาครับ ข้างขวาครับ เชิญครับ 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 เบาะไฟฟ้าต่างๆใช้งานปกติ เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ให้นิดนึงมานี่ Green Wave ครับ ต้องฟัง Green Wave พี่อ้อยพี่ชอต อุ๊ยเพลงร้องดังจังเปิดเบาๆก็ทำไปโอเค ต่อ มานี่ มา นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเบาะอย่างนี้ไม่เดิมก็ไม่ต้องขับรถกันแล้วครับไปดูเบาะหลังต่อ ไปเชิญครับ เชิญครับ นี่ครับมือปีศาจ ดูครับ เดิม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 ถ่ายเบาะหลังครับถ่ายเบาะหลังถ่ายไปเลย นี่ มืดมืดป่ะตรงเนี้ยไม่มืดใช่ไหมครับ คันนี้นะอันนี้พูดกัน อย่าไปบอกใครนะ คันนี้ถ้าผมจะชั่วๆเลยนะ ใช้คำว่าถ้าจะชั่วๆนะก็ไม่เหลือแสนกว่าผมว่ามีคนเชื่อเพราะอะไรรถไม่ได้โดดยิบยิบเลยดูสภาพเบาะก็ได้แต่เราไม่ทำครับลูกค้าเข้าศูนย์นะครับต่อเนื่องครับมี book service ต่างๆครบถ้วนหมดหารเฉลี่ยมาดิไม่280,000หาร12 ปี ตกแล้วเดือนละกี่ปีละกี่กิโลครับปีละ 23,000 ครับคนใช้งานปกติครับมาต่อเชิญครับไปดูด้านท้ายมาเชิญครับ ดูต่อ กี่นาทีแล้วอ่ะ ฮะ8โอเคอีกสักนาทีหนึ่งมาครับดูครับ ร่องนงร่องน้ำต่างๆเดิมหมดครับนี่ครับ รถแอคไม่มีอุบิเหตุอะไรครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ถ่ายตรงนี้ได้ดีกว่าจะได้ชัดๆอ่ะเชิญครับ โอเค สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย แม่ติดไปเนี่ยอยากเปิดที่นั่นจัง เนี่ยครับ เนี่ยถ้ามองเห็นเนี่ยมองตามมือผมเลยจะเห็นซีลเลยครับ นั่นแหละนั่นแหละ ซีลต่างๆเดิมโรงงานหมดครับ ภาษี64มันมืดไหมตรงนี้มืดปะไม่มืดใช่ปะ ไปแจ้งราคาตอนนั่งคุยกันในรถดีกว่าครับ ไปรบกวนครับช่างภาพไปนั่งหน้าผมจะแจ้งราคาผมจะนั่งข้างหลังครับเพราะผมชอบม่านไฟฟ้าเชิญครับ ไม่อยากพูดราคาดังเดี๋ยวเขาตกใจ book service มาก่อน ปิดประตูครับปิดประตูครับ โอ้ยเปิดแอร์สบายจัง มืดไหม ไม่มืดนะครับโอเค 335,000 บาท net net จริงๆบอกตั้งแต่ประมาณนาทีแรกก็ละนะครับ 335,000 บาท นะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี นะจ๊ะใช้เงินออกรถอยู่ 14,000 บาทผ่อนได้สูงสุด 6 ปีเดือนละ 7,294 บาท นะครับแต่ลูกค้าแน่นอนครับตัวเลขที่ผมแจ้งมาคือเราจะอยากจะซื้อสดหรือเราอยากจะผ่อน4 ปีอยากจะดาว 50,000 40,000 อะไรมันก็ ลดลงไปเป็นสมการอยู่แล้วนะครับเต็นท์ผมชื่อรถบ้านโลมาน้อยนะครับอยู่มีนบุรี เบอร์โทรครับ 081-485-0000 ชื่อเต็นท์รถไม่ใช่ชื่อสวนสัตว์นะครับ search ใน Google นะครับ search ใน Google Map ต่างๆก็มาถูกครับรถบ้านโลมาน้อยย้ำอีกทีคันนี้ Camry 08 โฉมนี้ยังหล่ออีกนานครับ หน้าตาไม่ดีขับยังดูหล่อขึ้นครับแล้วถ้าหน้าตาดีอยู่แล้วขับยิ่งโคตรหล่อเลยครับตัวนี้นะครับโฉมนี้มันหล่ออ่ะมันสวยนะครับโอเค เท่านี้แหละครับจบ ฝากเบอร์โทรอีกที 081-485-0000 สวัสดีครับ